สวัสดีครับ
พบกับผู้ร่วมขบวนการดีไซน์
กู้ชาติ
ดีไซน์
กู้ชาติ
ดีไซน์
กู้ชาติขบวนการที่รวมทุกความสามารถมาร่วมกู้ชาติไปด้วยกันครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรมันจะคุกคักโคมคาม นี่มันองค์กรใต้ดิน
ผมกำลังติดอยู่ช่วงนี้เป็นแบบว่ากำลังติดบอลโลกอยู่
อ๋อ
ติดโลกจากบอลมา
ไม่ใช่แหม ฟุตบอลโลกของ World World Cup
หาเงินไปจ่ายเขาถ้าติดนะฮะถ้าติดอยู่
คือไม่ได้ติดธรรมดานะ
ครับผม
ติดเจ้ามือเขาด้วยนะ
อ่าแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมนะครับ
ครับ
ดี เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับสายลับพันหน้าครับสมปุลครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะ และดิฉันนะคะ ดี เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์สอง ค่ะน้ำด้วยขานดอกฝ้ายในป่าปูนค่ะ
ครับผมนะครับ ดี เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์สาม นามเรียกขานปุโรหิตครับผม ไม่มีใครตบมือให้เราเราก็ตบมือกันเองครับ
เราชงกันเอง
อันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องของพวกเราอยู่แล้วนะฮะ
นะครับผม
ปกติอยู่แล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้คึกคักคึกเขิมทำไมฮะ
คือคือคือกลับมาในเทปนี้ของเราเป็นช่วงของบอลโลก
ครับผม
นะเราเราเป็นเกมกีฬาที่ผมชอบมากเตะมาตั้งแต่เด็กเลยฟุตบอลเนี่ย
เชียร์ทีมอะไรคะ
เอ่อ ผมพูดตรงนะพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมเชียร์ทีมสวาทแคท
สวาทแคทนี่มันทีมไทยพรีเมียร์ลีก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ถึง
อย่างที่คุณผู้ชมเข้าใจกันนะครับ ว่าตอนนี้ยังอยู่ในซีรีส์
หนึ่งร้อยอาชีพในฝันของคนอยากเปลี่ยนงาน
ผมจะบอกอาชีพหนึ่งที่ผู้คนหรือเป็นพนักงานออฟฟิศอยากจะหุ้นกันทำมากที่สุด
ก็คือ
ก็คือสนามฟุตบอล
อ๋อ
เหรอเขาอยากทำกันเหรอทำไมอะคะเพราะว่าผู้ชายชอบเตะบอล
ผู้ชายชอบชอบชอบเตะฟุตบอล
อ่าอันนี้
แล้วก็แล้วก็การทำสนามบอลนี่นะ
ครับผม
มันมันเป็นมันเป็นอะไรที่เป็นเทรนด์ที่มาตั้งแต่ปีก่อนนู้นน่ะ
อ่าหลายปีก่อน
สองปีที่แล้ว
ครับผม
จนถึงวันนี้ก็ยังก็ยังแรงอยู่
ค่ะ
แล้วยิ่งเป็นช่วงบอลโลกนี้นะ
ครับผม
เขาไปแทงที่สนามบอลเยอะ
นี่รวยกัน
แทงแทงพูลแทงพู
อ๋อมีโต๊ะพูลด้วย
มีโต๊ะพูล
เขามีหลายอย่าง
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับช่วงแรกทริปกู้ชาติของเราเนี่ย
ครับผม
เราจะพาคุณผู้ชมไปชมสนามบอลสุดฮิป
อ่า
ที่มันติดอันดับ top สิบ ในกรุงเทพเนี่ย
ครับผม
ดูซิว่าเขามีบริการอะไรบ้าง
อ่า
อ๋อ
มียังไงบ้างแล้วแล้วเขา อะไรเป็นจุดให้คนนิยมมาใช้บริการของเขา
เอ้ยดี
นี่ที่ไปที่มามันเป็นยังไง
นะ ที่ไปที่มาเป็นไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้สายลับปั๊บโปกของเราจะพาไปดู
อาจจะนึกไม่ถึงก็ได้นะ ค่ะ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับสนามบอลสุดฮิปครับ
เย้
สำหรับในช่วงทริปกู้ชาติวันนี้นะคะสายลับปะโปะก็ได้รับภารกิจมาให้มา นี่เลย มาล้วงความลับ ของธุรกิจสนามฟุตบอล และตอนนี้นะคะ นี่ปลอมตัวแล้ว ถ้ามาแบบธรรมดาเขาก็รู้ดิเป็นคนดังไงเขาจำหน้าได้ ปลอมตัวมาเป็น เล่นอะไรเนี่ย บางคนอาจจะนึกว่าเป็นวิ่งกีฬาหรือเปล่าไม่ใช่เตะบอลดินี่ไงมีบอลด้วยแต่แต่เดี๋ยวก่อน คือ ลำพังนะเดินยังไม่ตรงเลยเตะลูกบอลจะโดนเปล่าไม่รู้เดี๋ยวหาพี่คนที่จะมาสอนเราได้ก่อน อยู่ไหนอะ ไม่มีคนเลยหรือว่ามาผิดเวลาหรือว่าสนามเปิดป่ะพี่ พี่อยู่ไหนอะ ค่ะและตอนนี้นะคะก็อยู่กับพี่ก้องแล้วค่ะเจ้าของธุรกิจสนามฟุตบอลฟลิกนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะพี่ก้อง
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องถามพี่ก้องก่อนเลยว่าฟลิกเนี่ยมีแนวความคิดมีที่มาไงถึงทำให้เกิดเป็นสนามฟุตบอลฟลิกขึ้นมาได้
ก็เริ่มจากความแบบที่เป็นคนชอบเตะฟุตบอล
อือฮึ
แล้วก็เหมือนคือตอนสมัยเรียนเราก็เตะบอลกับกลุ่มเพื่อนมาตลอด แล้วช่วงเมื่อห้าปีที่แล้วมันเป็นช่วงที่สนามหญ้าเทียมกำลังเข้ามาเมืองไทย
อืม อ๋อค่ะ
พอเราได้ไปลองเตะดูปุ๊บเราก็รู้สึกเฮ้ยมันชอบอะไรเงี้ย
อือฮึ
พอเราชอบปุ๊บเราก็เลยลองไปสืบราคาลอง หาอะไรเงี้ยคือพยายามหาทางที่ว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดเราอยากเป็นเจ้าของสนามเนี่ยมันจะพอเป็นไปได้ไหม
ค่ะ อืมก็คือเริ่มจากความชอบก่อนว่าแบบชอบเตะบอลเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้แล้วแบบอยากมีสนามของตัวเองเผื่อ
ใช่
เตะเองได้ด้วยแถมยังเก็บตังค์คนอื่นด้วย
ใช่ประมาณนั้นนะครับ
แล้วฟิกให้พี่ก้องแนะนำนิดนึงว่าฟิกมีพื้นที่อะไรยังไงบ้างที่มันแตกต่างจากสนามบอลทั่วๆไปที่เราเคยเห็นก็คือแบบไปก็อ่ะเช่าสนามเสร็จลงไปเตะแข่งฟุตบอลกันเสร็จปุ๊บเรียบร้อยแล้วพื้นที่อื่นๆที่เราแตกต่างจาก
ครับ
ที่อื่นทั่วๆไปคืออะไรคะ
ก็อย่างแรกเลยคือสนามเราเนี่ย ในในในเรื่องของสเกลที่ว่า คือบางสนามเนี่ยเขาจะ อาจจะเป็นเพราะเรื่องพื้นที่หรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาบางทีเขาสร้างสนามมันจะไม่เหลือพื้นที่จอดรถ
อือฮึ อืม
เพราะสมัยก่อนนี่คือแบบบางทีคือคนอยากสร้างสนามเขาก็สร้างสร้างเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
อ่าพื้นที่จอดรถไม่มีก็ไปจอดเลาะๆตามซอยอย่างเงี้ยมันดูจอดลำบากแต่คือของเราเนี่ยเราวางไว้แต่แรกเลยว่า
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
สนามเราสามสนามเรามีที่จอดรถแบบร้อยคันคือมันเพียงพอรองรับอะไรเงี้ย
อืม หนึ่งเลยก็ที่จอดรถนี่แหละเพียงพอแน่นอน
อ่าฮะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือ เหมือนแบบคือเราเอาร้านค้าหลายๆร้านเพราะว่าคนที่มาเตะฟุตบอลเราไม่อยากให้แบบเหมือนเขามีไลฟ์สไตล์
ค่ะ
ในในด้านเตะบอลด้านเดียว
อืมจริงๆบางคนก็พาเพื่อนคนอื่น
เพราะว่า ใช่บางบางทีพาเพื่อนเพื่อนเพื่อนเป็นเพื่อนแบบไม่เตะบอลแต่
เออ
เขาก็อยากอยากมานั่งสังสรรค์อะไรเงี้ยเขาก็ยังมีอย่างอื่นให้ทำ
อืม ค่ะ
เราก็เลยดึงแบบทั้งร้านค้าอย่างพวกร้านสปา ร้านอาหาร
อืม อือฮึ
car care อะไรพวกเนี้ยครับ
ค่ะ
เข้ามาเพื่อให้แบบมันคนที่แบบเขาไม่เตะบอลเขามี activity อย่างอื่นทำ
อือฮึก็คือเหมือนตอบสนองให้กับกลุ่มคนที่แบบว่าอาจจะไม่ได้อยากมาเตะบอลอย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือตอบตอบทุกกลุ่มลูกค้าว่าแบบเขาต้องการอะไร
ใช่อย่างบางทีแบบพาแฟนมาอะไรเงี้ยเพราะส่วนใหญ่คือหลังๆก็เห็นคือบางทีแฟนแบบก็อยากมานั่งแต่แบบคงไม่ได้มาแบบมานั่งดูแฟนเตะบอลตลอดอะไรเงี้ยบางทีเบื่อก็เพราะมันต้องรอสองชั่วโมง
อือฮึ เออมานั่งดูอย่างเดียวก็เบื่อ อือฮึ
ก็มีสปาเข้าไปนวดอะไรเงี้ยครับก็รอได้หรือแบบมีร้านอาหารเข้าไปนั่งฟังเพลง
อือฮึ
ก็มี อะไรเงี้ยครับ
แล้วทีนี้มาพูดถึงกลุ่มลูกค้าบ้างค่ะพี่ก้องกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่เป็นใครแล้วก็เขามาใช้สนามเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเวลาไหนอะไรยังไงบ้าง
อ๋อที่คิดว่าส่วนใหญ่คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นกลุ่มที่อยู่ในแบบ area ใกล้ๆสนามฟุตบอลนี้แหละครับ
อืม
ก็จะเป็นกลุ่มพนักงานออฟฟิศ
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มพวกนักเรียนนักศึกษา ซึ่งกลุ่มพนักงานออฟฟิศเนี่ยคือเขาจะค่อนข้าง fix เรื่องระยะเวลาตรงที่ว่า เหมือนถ้าเกิดเขาเลิกงานปุ๊บคือเขาก็จะสามารถมาถึงได้ช่วงเวลาแบบ
เออ
ทุ่มสองทุ่มสามทุ่มซึ่งช่วงเวลานี้มันจะเป็นช่วงเวลาที่
อืมอืม
ทุกๆคนเนี่ยอยากได้
ค่ะพี่ก้องแล้วในมุมมองของพี่ก้องเรื่องการ corporate brand เรื่องการแบบควบคุมธีมของธุรกิจเราอะค่ะมันช่วยสร้าง
ครับ
image ให้กับคนที่เขาเข้ามาใช้สนามเราหรือลูกค้าของเราให้จดจำตัวเราได้ยังไงบ้าง
ครับก็ ในเรื่อง image ของสนามเนี่ยคือทางเราอะทางสนาม Frick อะครับคือ เหมือนค่อนข้างจะเน้น
อือฮึ
เพราะว่าการที่ทำให้แบบคนที่มาใช้สนามเขารู้สึกแบบ เหมือนเขาภูมิใจในการที่แบบมาเตะบอลกับสนามที่เนี่ยครับ
ค่ะ
เหมือนเหมือนเวลาคุณซื้อของคุณซื้อของที่แบบ ราคาแพงแบบติดแบรนด์อะไรเงี้ยเวลาคุณใช้คุณจะกล้าที่จะโชว์คน
อืม อืมอืม
ก็เหมือนกันคือเราก็แบบพยายามจะทำให้แบรนด์เราอะ เหมือนถึงโลโก้ทุกอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
คือ เหมือนมันทำให้คนแบบรู้สึกว่ามาเตะสนามบอล Frick สามารถแชร์ location
อืม
สามารถบอกเพื่อนได้เอ้ยอยู่ Frick นะอะไรเงี้ยพูดได้เต็มปาก
ค่ะ ค่ะพี่ก้องสุดท้ายแล้วอยากให้พี่ก้องลองฝากสำหรับคนที่เขาอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองบ้างว่าแบบแต่เขาก็ยังคงกลัวๆกล้าๆแหละค่ะพี่ว่าแบบเฮ้ยมันจะทำได้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยพี่ก้องให้กำลังใจเขาอะค่ะ
ครับก็ อย่างแรกที่แบบเหมือนอยากให้ทุกคนที่แบบอยากจะทำธุรกิจของตัวเอง คืออยากให้แบบ คือต้องค้นหาตัวเองให้เจอก่อนว่าแบบตัวเองแบบหลงใหลหรือชอบอะไร แล้วแบบพอเรารู้ว่าเราชอบสิ่งนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ ควรที่จะศึกษามัน เพื่อที่ว่าคือต้องศึกษาให้มันรู้จริงแล้วเพราะว่าเวลาจะเริ่มทำธุรกิจอ่ะเราต้องทำอะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่น มันถึงจะรอด
ค่ะ แล้วก็นี่เป็นแรงบันดาลใจดีๆสำหรับของพี่ก้องนะคะ ที่ส่งไปให้คนที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจแต่ยังคงกลัวๆกล้าๆอยู่ ขอบคุณพี่ก้องมากเลยค่ะ ที่วันนี้มาให้ทั้งแรงบันดาลใจและให้ความรู้ในการทำธุรกิจสนามฟุตบอล
ครับ ครับ
ริกที่นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
เย้ ผมเห็นแล้วคันตีนขึ้นมาทันทีครับ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ อยากอยากทำอะไรเขา
ครับผม
เตะบอลเตะบอลผมเตะบอล
จะเตะใคร
นั่งคิดทบทวนทำอะไรผิดเปล่าวะ ทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แม่ คือจริงๆผมก็อยากจะบอกว่าผมคุ้นเคยกับกับสนามฟุตบอลพวกนี้มาเยอะแล้วก็ยังคิดว่ามีมีลูกค้าผมหลายๆคนก็ยังเคย
ค่ะ
อยากจะเปิด
อยากจะเปิดแล้วก็มานั่งปรึกษาธุรกิจกัน
อืม ค่ะ
นี่นอกจากเป็นสายลับยังรับออกแบบหนามบอลเหรอครับเนี่ย
คือผมรับปลูกหญ้า
อ๋อ
ดูดูดูชุดก็รู้แล้วแม่ ดูชุดก็รู้แล้วนะ
พี่
ขอโทษครับขอโทษ
ฮะว่า
เจอ
อ่าจะ
ครับ
สตั๊ดไปทำยังไงไม่ให้ย่าหลุดฮะ
ถ้าจะให้ดี ก็ใช้เบอร์เบอร์มิวด้านะฮะใช้หญ้าเบอร์มิวด้าก็เหมาะกับเขตร้อนชื้นอย่างเราแล้วก็ทน
ครับผม แม่ผมก็มองท่านหัวหน้าสูงไป <laughs> ผมนึกว่าเป็นสถาปนิก
ไม่ฮะไม่ไม่ผม
รับรับเหมาปลูกหญ้าเฉยๆ
รับรับเหมาปูย่าทั่วราชอาณาจักรฮะ
อ๋อ อ๋อซึ่งก็รายได้ดีกว่าสถาปนิกนะฮะ
ไม่ใช่ดิแล้วแล้วที่ที่เขามาปรึกษานี่สรุปว่าเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างต่อการทำอะคะ
อ่าเขาก็ตกลงใช้หญ้าเบอร์มิวด้าเบอร์สี่
อ๋อ
ไม่ใช่ เอาเอาเรื่องจริง
อ่ะจากจากจากที่ดูกันนะ
ค่ะ
ครับผม
ท่านปุดป้าแล้วก็คุณผู้ชม
ครับ
ผมบอกได้เลยว่าสนามฟุตบอลตอนนี้ที่ไปไกลสุดๆตอนนี้มันก็มีองค์ประกอบก็คือมีบอล
อืม
อ่ะแน่นอน
มีบาร์มีสปา
อืม
Wi-Fi
ครบขาดไม่ได้ Wi-Fi
ครบครันครบครัน
โอ้นี่ถ้าเกิดท่องได้อย่างนี้นี่ก็ไม่เลวนะ
ไม่เลยบอลบาร์
บอล บาร์สปา Wi-Fi
สปา Wi-Fi ไม่แล้วนี่มันเป็นมันมันเป็นเหมือนสูตรไง
คือยังไง เดี๋ยวบาร์บาร์ก็คือบาร์น้ำต้องมี
สังเกตสิว่าเนี่ย มีสนามบอลแล้วใช่ไหมฮะ
อ่าใช่แน่นอน
มีสนามบอลซึ่ง
ซึ่งควรจะมี ซึ่งควรจะมี
จะมีสระว่ายน้ำอะไรนี่ก็ไม่
มีสนามบอลเสร็จมีมี
ครับผม
อืม
บาร์มีบาร์ถึงว่าก็ก็จะมี restaurant บ้างเป็นบาร์เป็น snack bar บ้างเป็นเป็น
อ่า snack bar ครับ
beverage bar
ครับ ครับผม
เป็นบาร์เครื่องดื่ม
อ่าอ่า
มีสปา
มี
สปา
สปา
สปาด้วยไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ
นี่
สปากับนวดเนี้ย
เจ๋งอ่ะเอ้ยอย่างนี้เป็นสาวๆไปรอก็
พวก mass mass massage and spa
มัสซา
บาศาสตร์นะครับผมหมายความว่าไงหมายถึงว่าเราลงไปในสนามก็เลยจะเตะปุ๊บมีคนมานวดเท้าเราพอดีเลย
พี่ข้อเท้าพี่ผิดรูปจัดจัดกระดูกหน่อย chiropractic หน่อย
เยอะ คลายเส้น คลายเส้น
อ๋อ
ไม่ใช่
หรือไม่พอพักจากสนามมีคนมานวดนวดนวดป้อนน้ำ
อ่าสนามมวยนะ
เออ
เอาสปาที่ว่านี่คือ
คุณผู้ชมบอกเอ๊ะกูเกือบจะได้จะได้สาระอยู่แล้วเนี่ย
มีไว้ทำไมสปามีไว้ทำไม
เออมีไว้ทำ
คือจริงๆมีไว้บริการอย่างเช่นการเตะเซต
อ๋
ค่ะ
ใช่ไหมก็ไปนวดไปนวด
อ นี่ไงนี่ไง
อ๋
คลายกล้ามเนื้อหรือ
นี่อ่าครับ
อ
ก่อนเตะ
อ่าอ่าโอเค
ที่สำคัญนะครับผมไปอ่านรีวิวในกระปุกเนี่ย
ครับ ครับผม
เอ่อสุภาพสตรีที่ชอบมากที่ที่มารอคุณผู้ชายเตะบอล
ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยก็จะมีสปามีทำลงทำเล็บอะไรเงี้ย
โอเคโอเคโอเคพอนึกออกนึกออกครับครับ
แล้วที่สำคัญคือที่ขาดไม่ได้ของคนยุคนี้คือ
แต่
Wi-Fi
นี่
ใช่
ประเด็นมันอยู่ตรงนั้น
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะครับอันนี้เป็นสูตรสำเร็จของสนามบอลณปัจจุบัน
ครับ
เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าในช่วงหน้าเรามาลองดูกันว่าเฮ้ยงั้นการออกแบบสนามบอล
ค่ะ
มันต้องคำนึงถึงอะไร
น่า
ใช่มีหลาย
แล้วก็
แน่นอน
อย่าง
ต้องเตรียมตัวเตรียมอะไรไว้บ้าง
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวพบกันช่วงหน้าครับในช่วง
เตรียมใจด้วย
แลบ
ปูชา